ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT everytime ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปดshare นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะขี้เกียจอธิบายทำให้ดูเลยนะ แบบเวลาเราเพื่อนเราส่งลิงก์มาอย่างนี้นะครับ แล้วมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ก็คืออาเพื่อนแบบว่าจะให้ช่วยแชร์ใช่ไหม เนี่ยแต่มันมันมาอย่างเงี้ยมันมันแชร์ไม่ได้ จริง ๆ มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันต้องแบบล็อกอินนั่นนี่ Facebook อะไรอยู่เลยเอ่อล็อกอิน Facebook ก่อนใช่ไหม ซึ่งเราก็มี Facebook อยู่แล้ว เราเล่น Facebook เป็นปกติประจำอยู่แล้ว เป็นกิจวัตรอยู่แล้วในในมือถือเครื่องนี้นะครับ เราจะให้มาทำซ้ำซ้อนมันก็ใช่เรื่องเนาะเออดังนั้นเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับอ่ะขอปิดอันนี้ไปก่อนนะเอ่อเปิดลิงก์ขึ้นมา แตะที่ลิงก์นะครับ เจ้าปัญหา เสร็จแล้วก็กดที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ ข้างล่างมุมขวาล่างนะ แล้วก็เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับอ่ามันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาหน้าที่แบบว่าพร้อมใช้งานเม้นได้ไลค์ได้ แชร์ได้นะฮะ แล้วก็แชร์เลย อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะแชร์แบบมีแคปชั่นร่วมด้วยก็ได้นะครับ ก็จะเลือกเป็นเขียนโพสต์อย่างเงี้ยนะโพสต์เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยังเป็นแบบเอ่อเป็นเป็น Facebook ที่เปิดบนอ่า Safari บนเบราว์เซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ มันยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แบบ Facebook ตัวจริงอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกันไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู Facebook ตัวจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เอ่อ wall ที่ timeline ของเราเองนะฮะว่าที่เรากดแชร์เมื่อสักครู่นี้มันมาหรือเปล่า นี่มาแล้วแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะโอเค ก็ทวิตเตอร์ก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับอ่าหมายความว่าถ้าเขาส่งลิงก์เป็นทวิตเตอร์มาอะไรเงี้ย มันก็จะมีการแบบ อืม รู้เลยว่าส่งลิงก์อะไรมา <laughs> แบบว่าใช้งานได้ไม่เต็มฟังก์ชันนะครับ มีการแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบจัดเรตติ้งอ่ะ ก็คือเอ่อกรองอ่ะกรองเนื้อหากรองคอนเทนต์นะครับ สมมุติว่าเพื่อนส่งแบบ สิบแปด บวกมา เพื่อนคนอื่นนะ ที่ไม่ใช่เพื่อนคนนี้นะ แบบส่งคอนเทนต์ สิบแปด บวกมาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะดูไม่ได้ใช่ไหมเออ ก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ คลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กดจุด สาม จุด แล้วก็เลือกเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็ คิดว่าน่าจะเต็มอัดแน่นไปด้วยประโยชน์นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายหลายคนไม่มากก็น้อยนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ